โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับนะก็วันนี้มีการรีวิวนักเตะปี 23 ฮีโร่กันอีกแล้วนะครับนะคราวนี้เป็นคิวของ Ledley King นะครับนะก็เป็นกองหลัง one man club เนาะอยู่กับ full Tottenham Hotspur มาตลอดการค้าแข้งอาชีพเลยก็เรียกได้ว่าเป็น new Campbell ฮะจริงๆเนี่ยแม่งโคตรเหมือนโซแคมเบลมากๆเลยครับแค่ว่ามันจะดู slim กว่าแค่นั้นเองนะส่วนโซแคมเบลมันจะดูหนากว่าอันนี้ก็จะดู slim ส่วนสูงแม่งก็พอๆกันนะสูงกว่าโซแคมเบลนิดหน่อยแต่ว่าหลายๆอย่างคล้ายๆกันนะครับนะอ่ะก็สำหรับแลลี่คิงเนี่ยผมจับไปเล่นในตำแหน่งของกองกลางคู่เซนเตอร์อ่ะเป็นคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟนะคู่กับราฟาเอลมาเกวสนะครับนะ ฮีโร่เหมือนกันบวก5นะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็เป็นตัวมี FP ทั้งคู่นะซัมบอต้ากับกันดาบิยานะครับแล้วก็สำหรับแลลี่คิงนะมาในรูปแบบของบวก3อาจจะไม่ได้บวกเยอะสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้โบนัส full team ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดใครเอาไปเล่นในเฉพาะ full อังกฤษหรือว่า full ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยอยากจะให้บวกความสามารถที่ผมพูดขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งนะครับนะสมมติตีเป็นซะว่าถ้าเกิดเราไปใช้จริงเนี่ยในกรณีของบวก5แล้วก็ได้ full team เนาะอาจจะดีขึ้นกว่านี้ประมาณ1ระดับนะครับนะอย่าไปคาดหวังเยอะนะโอเคก็ประมาณนี้กันนะสำหรับ detail คร่าวส่วนก่อนที่เราจะไปฟังความรู้สึกหลังเล่นนะครับนะก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้แล้วถ้าเกิดใครเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกหลังเล่นแลลี่คิงกันเลยดีกว่าครับมาที่เรื่องแรกครับในเรื่องของความเร็วก็ด้วยความที่ว่าเขาเป็นกองหลังที่สูง188เนาะก็อาจจะไม่ได้แบบรูปร่างสันทัดสักเท่าไหร่นะดังนั้นเนี่ยจังหวะวิ่งเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเร็วก็ตามครับแต่ว่าจังหวะวิ่งเนี่ยมันจะไม่ได้วิ่งแบบสับเท้าไวขนาดนั้นจะเป็นลักษณะการวิ่งคล้ายๆย่างสามขุมเนาะมันจะไม่ได้แบบดูพุ่งพล่านสักเท่าไหร่แต่ถามว่าเร็วไหมใน speed ปลายจนสุดทางแล้วเนี่ยในสเกลของบวก3เนี่ยผมมองว่า เร็วดีใช้ได้นะครับพอเอาไปเล่นใน ranking ไหวอยู่นะครับนะถ้าเกิดบวก5อยู่ full team เนี่ยก็ต้องบอกว่าเล่นได้ไม่ยากนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดจะดีกว่านั้นเนี่ยมันต้องไปแบบพวกตัวเมตาลูดิเกอร์โตโมลี่อะไรพวกนั้นที่รูปร่างสันทัดเนาะในสเกลของตัวที่สูง188เนี่ยผมถือว่าดีมากๆแล้วนะครับนะแต่ว่าข้อเสียของแลลี่คิงเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่รูปร่างดีเนาะดูผอมกว่าโซแคมเบลแต่ว่าเวลาไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันผมรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยมีจังหวะพลิกตัวนะครับที่ทำได้แย่กว่าทางด้านของโซแคมเบลค่อนข้างชัดเจนนะจังหวะจะพลิก back spin อะไรพวกนี้นะครับต่างๆมันจะดูแบบดูจะอืดขึ้นชัดเจนนะครับนะแต่ถามว่า มันแย่ขนาดนั้นไหมวะนะสำหรับส่วนตัวนะครับไปดู stat มาแล้วครับถ้าเกิดบวก5อยู่ full สเปอร์หรือ full ทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันจะดีขึ้นเพราะว่า speed ต้นเอ้ยไม่ใช่ค่าความคล่องตัวมันจะแตะสเกล120 อาจจะดูให้ movement เนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับนะตรงนี้ก็อาจจะต้องไปพิจารณากันเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดโดยรวมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการพลิกตัวนี่แหละนะครับนะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็คือในเรื่องของการหลุดตำแหน่งบางครั้งเนี่ยแลนลี่คิงเขาจะพยายามไปกดดันพื้นที่ต่างๆนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยมันจะหลุดตำแหน่งด้วยแล้วก็บวกกับความคล่องตัวที่มันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ทำให้บางจังหวะเนี่ยมันค่อนข้างหายนะเลยทีเดียวนะครับนะแต่ว่าข้อดีของแลนลี่คิงเนี่ยก็คือในเรื่องของการ tackle นะครับที่หนักแน่นนะครับนะการเข้าปะทะดูดีมากๆครับชนทีเนี่ยอีกฝ่ายต่อให้เป็นตัว meta เนี่ยก็หงายเงิบเหมือนกันนะครับเซเข้าปะทะได้หนักแน่นนะครับดักบอลเนี่ยถามว่าดีไหมก็ค่อนข้างใช้ได้แต่ว่าไม่ได้ดีมากเพราะว่าขาเขายาวก็จริงแต่ว่าการยืนตำแหน่งเนี่ยมันจะมีปัญหาเล็กน้อยทำให้บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้ตัดบอลได้ดีสักเท่าไหร่นะครับนะส่วนลูกกลางอากาศก็อย่างที่บอกครับเป็นตัวที่เทคมงได้ดีนะแต่ว่าก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันหลุดตำแหน่งบางครั้งมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถช่วยเกมรับในเรื่องของลูกกลางอากาศได้นั่นเองนะครับนะอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยนะสำหรับแลลี่คิงตรงนี้ก็เพื่อนๆต้องพิจารณาสไตล์การเล่นของตัวเองหน่อยนะว่าโอเคกับมันหรือเปล่านะครับนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ การป้องกันพื้นที่สุดท้ายแลลี่คิงถือว่าทำได้ดีนะผมว่ามันเป็นตัวที่ดักพื้นที่สุดท้ายได้ดีแต่ว่าไอ้จังหวะสวนกลับอะไรเงี้ยต้องระวังเป็นพิเศษนะดังนั้นเนี่ยแลลี่คิงถามว่าน่าใช้ไหมใน full สเปอร์ผมต้องบอกเลยว่าน่าใช้นะครับนะเอาไปคู่กับโซแคมเบลได้ถ้าเกิดเราเป็นคนที่คุมกองหลังตัวใหญ่ได้ดีแต่ว่าถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆเนี่ยแลลี่คิงเนี่ยมันจะ ต้องไปคู่กับคายวอลเกอร์นะครับโลกเหลืองเนาะ BWC อันนั้นจะโอเคหน่อยนะครับนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะส่วนทักษะโค้ชที่อยากจะแนะนำก็เป็นงูตั้งยืนตำแหน่งนะครับเพราะว่าในเรื่องของการ tackle ต่างๆเนี่ยของเขาทำได้ดีมากๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครหาครบเซตกองหลังได้เนี่ยก็จัดไปเลยครับนะแต่ว่า key หลักผมอยากให้มีงูตั้งกับยืนตำแหน่งเนาะกระทิงผมว่าการเบียดอะไรเงี้ยเขาโอเคแล้วแต่อยากให้ในเรื่องของงูตั้งเพราะว่าการจิ้มบอลเนี่ยมันจะได้เร็วขึ้นทำให้บางจังหวะที่เขาตัวอื่นๆหน่อยเนี่ยมันสามารถสกัดลูกจ่ายลูกเลี้ยงได้นั่นเองนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแลนลี่คิงก็เป็นตัวที่น่าเล่นใน full สเปอร์เนาะเพราะว่าเอาจริงๆกองหลังสเปอร์มันก็ไม่ได้เข้มมากแล้วตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับกองหลังสเปอร์ที่เคยมีก่อนหน้านี้แต่ว่ามันภาษีมันใช้ได้ไงมันไม่ได้ดูแย่ถ้าเกิดเทียบกับลาเฟลมาเกวสเนี่ยมาเกวสมันยังดูน่าเล่นน้อยกว่าแลนลี่คิงค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับนะโอเคก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับแลนลี่คิงก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.
Musicality.